จะยกเอาธรรมขึ้นมาดำรง แทนเอกองค์พระศาสดา ขอกล่าวแต่ย่อ เป็นสังเขปตามที่ได้เสพ ได้ศึกษาประคับประคองฉลองศรัทธา ท่านทานานาธิบดี พอท่านจงเจตนอฟังเทศน์กัน นิมนต์ฉันนั้นมาเทศน์ วันนี้ฉันผู้แสดงจะขอแจ้งคดี ว่ากับโยมนะผู้มีจิตโสภณา ว่าการเทศน์นี้